บทที่ 1 ความคิดคือรากฐานของความสำเร็จ จุดเริ่มต้นที่เรามองไม่เห็น คุณเคยสังเกตไหมว่าทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลก ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นแค่ความคิดเล็ก ๆ ในหัวใครบางคนเท่านั้น ก่อนจะมีไฟฟ้า โลกก็เคยมืด จนมีใครบางคนกล้าคิดว่า เรานำพลังงานธรรมชาติมาใช้ได้ ก่อนจะมีเครื่องบิน มนุษย์ก็เคยมองฟ้าว่าเป็นไปไม่ได้ จนพี่น้องตระกูลไรท์กล้าคิดว่า เราก็บินได้เหมือนนก ก่อนจะมีธุรกิจพันล้าน มันก็เริ่มจากคนธรรมดาที่คิดว่า ลองขายอะไรสักอย่างดู สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะมีใครบางคนเชื่อในความคิดของตัวเองมากพอที่จะลงมือทำ ความคิดเล็กทำให้เราเล็ก หลายคนไม่เคยเริ่มก้าวแรก เพราะในหัวเต็มไปด้วยข้อจำกัดที่ตัวเองสร้างขึ้น ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีทุน ฉันไม่พร้อม คำพูดเหล่านี้กลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น แต่กักขังเราไว้อย่างแน่นหนา ไม่ใช่เพราะโลกไม่ให้โอกาส แต่เพราะเราปิดประตูตั้งแต่ในใจแล้ว เรื่องเล่าจากชีวิตจริง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เริ่มจากขายกาแฟริมถนนรถเข็นเก่าๆ กับเงินทุนไม่กี่พันบาท ถ้าเขาคิดเล็กว่าก็ขายพอเลี้ยงปากท้องไปวันๆ เขาคงไม่มาไกลกว่านั้น แต่เขาคิดใหญ่ตั้งแต่แรก เขาคิดว่าสักวันหนึ่งฉันจะสร้างร้านที่คนอยากมานั่ง เพราะมันมีคุณค่าไม่ใช่แค่กาแฟ เพราะความคิดนั้น เขาลงมือศึกษาการคั่วเมล็ดกาแฟ ฝึกการบริการ หัดแต่งร้านเองทีละเล็กละน้อย ไม่กี่ปีต่อมา จากรถเข็นเล็กๆ กลายเป็นคาเฟ่ชื่อดัง มีสาขาหลายแห่ง และขายออนไลน์ไปทั่วประเทศ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไม่ใช่โชค ไม่ใช่เงินทุน แต่คือความคิดที่ใหญ่พอ ความคิดคือรากฐานบ้าน ชีวิตเราก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง ถ้ารากฐานเล็ก บ้านก็เล็ก และพังง่าย ถ้ารากฐานใหญ่ บ้านก็มั่นคง และต่อเติมได้เรื่อยๆ ความคิดสร้างเกิดรากฐานชีวิต คุณคิดเล็ก คุณก็จะกล้าสร้างเล็ก คุณคิดใหญ่ คุณก็จะกล้าหาทางสร้างใหญ่ หลักวิทยาศาสตร์ที่ยืนยัน นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่ทำให้กลายเป็นจริง เมื่อคุณเชื่ออะไร คุณจะเริ่มลงมือในทางนั้น และการกระทำนั้นจะสร้างผลลัพธ์ที่ยืนยันความเชื่อเดิม ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณเชื่อว่าฉันพูดไม่เก่ง คุณจะไม่กล้าพูดในที่ประชุม ยิ่งพูดไม่เก่งจริง ๆ ถ้าคุณเชื่อว่า ฉันฝึกได้ คุณจะลองพูดบ่อยขึ้น ยิ่งฝึกยิ่งเก่งขึ้นจริง ๆ นี่แหละคือเหตุผลว่าความคิดกำหนดชีวิต วิธีฝึกคิดใหญ่ เขียนความฝันออกมา อย่าเก็บไว้ในหัว เพราะมันจะเลือนหาย ให้เขียนลงบนกระดาษ ถามตัวเองว่า ถ้าไม่กลัวเลย ฉันจะทำอะไร คำตอบนี้คือความคิดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ เพิ่มขนาดฝัน 10 เท่า ถ้าอยากมีรายได้เสริม 5,000 บาท ลองถามว่า แล้วถ้า 50,000 ล่ะ ฉันต้องทำยังไง หาแรงบันดาลใจจากต้นแบบ ศึกษาคนที่ทำสำเร็จแล้วดูว่าความคิดเขาใหญ่กว่าของเราแค่ไหน แบบฝึกปฏิบัติ เขียนความคิดเล็กๆ ของคุณตอนนี้ลงมาหนึ่งอย่าง จากนั้นลองขยายมันเป็นเวอร์ชั่นใหญ่อีก 10 เท่า วางแผนก้าวเล็กๆ 3 อย่างที่คุณสามารถเริ่มได้ทันทีภายใน 7 วัน สรุปแรงบันดาลใจ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลก เริ่มจากความคิดเล็กๆ ในหัวใครบางคน สิ่งที่ต่างคือ เขาเชื่อในความคิดนั้นมากพอที่จะเริ่มก้าวแรก ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มที่นี่เลย เริ่มจากการคิดให้ใหญ่ขึ้น